EZ Review สวัสดีครับ พี่แฮนด์ Eduzones นะครับวันนี้พี่แฮนจะพาน้องมารีวิวที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนจังหวัดนครปฐมนะครับมาดูว่าคณะสาขาที่นี่นั้นมีอะไรบ้าง และก็น่าสนใจยังไง และก็ตอบโจทย์อนาคตหรือไม่ติดตามมาได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่แฮนด์ Eduzones นะครับวันนี้พี่แฮนอยู่กับนะครับท่านอาจารย์นะครับอภินันท์อันทวีสินนะครับคณบดีคณะสหวิทยาการนะครับมหาวิทยาลัยคริสเตียนสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาถึงมหาวิทยาลัยคริสเตียนแล้วก็ต้องมารีวิวนะครับแต่ละคณะสาขาว่าเอ๊ะนะครับแต่ละสาขาเนี่ยคณะเนี่ยนะครับมีสาขาอะไรบ้างแล้วก็เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับเบื้องต้นครับอยากให้อาจารย์แนะนำก่อนว่าคณะสหวิทยาการเนี่ยนะครับมีกี่สาขาอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ต้องอธิบายอย่างนี้นะฮะว่าคณะสหวิทยาการเนี่ยนะครับคำว่าสหวิทยาการมันคือการรวมหลายๆศาสตร์เข้ามาด้วยกันในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาในประเด็นที่คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยแกนหลักของหลักสูตรที่เราเปิดนะครับในระดับปริญญาตรีจะเป็นเรื่องของการจัดการนะครับซะส่วนใหญ่และจะเป็นเรื่องของการประกอบการทางด้านธุรกิจ หลักสูตรที่จะแนะนำเป็นหลักสูตรแรกเนี่ยก็คือการจัดการท่องเที่ยวและบริการ ซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับจะเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวว่ามันมีหลักการอะไรบ้าง คนที่อยากจะเป็นงานด้านนี้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งในเรื่องของการบริการนะครับ การบริการก็รวมทั้งการทำงานอยู่ในโรงแรมทำงานอยู่ในทางด้านสุขภาพ ซึ่งบางทีเนี่ยในการรวมกันอาจจะต้องมีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้าไปรวมกับด้านการบริการสุขภาพด้วย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าmedical tourism อะไรอย่างนี้เป็นต้น สาขาถัดไปที่อยากจะแนะนำก็คือสาขาการออกแบบกราฟิกและมัลติมีเดียนะครับ จะเป็นเรื่องของการสร้างหรือการออกแบบลายเส้นหรือลวดลายนะครับ แล้วมาประกอบกันเป็นเรื่องราวเป็นตัวละครออกมานะครับ เป็นลักษณะของภาพยนตร์แอนิเมชันสาขาต่อไปก็เป็นสาขาการจัดการบริการสุขภาพ ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไปดูแลในระบบการบริการสุขภาพ การดูแลตนเอง การส่งต่อผู้ป่วย เสมือนเป็นผู้ช่วยหมอผู้ช่วยพยาบาลที่เข้าไปอยู่ในตามโรงพยาบาล หรือบางทีเนี่ยก็ไปอยู่ในหน่วยงานทางด้านบริการสุขภาพ คลินิกความงามสถาบันเสริมความงาม และสาขาสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการจัดการนวัตกรรมการค้า ก็จะเป็นการคิดการสร้างสรรค์งานทางด้านการจัดการออกมาว่าเราจะบริหารหรือมีการจัดการอย่างไร เพื่อทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับมีคนสนใจมีระบบ การทำงานที่เป็นระบบมากขึ้น
ถือว่าเป็นคณะที่รวมศาสตร์อย่างแท้จริงนะครับซึ่งเป็นศาสตร์ของอนาคตด้วยนะครับแต่ละสาขาเนี่ยคือเหมือนว่าจะตอบโจทย์นะครับงานที่มันเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับอย่างอาจารย์อย่างสาขาแรกเลยเนี่ยครับการท่องเที่ยวที่อาจารย์บอกว่ามีการบูรณาการรวมกับสุขภาพด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นี่ถือว่าเป็นอนาคตไหมครับอาจารย์
เป็นอนาคตฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยเรื่องของแนวโน้มของประเทศเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ
อืม
wellness
อืม
ในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือสุขภาพเป็นหลักเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองนอกจากนะครับ เราผลิตบุคลากรออกไปเพื่อป้อนในงานทางด้านการท่องเที่ยวแล้วแนะนำสถานที่แล้วเนี่ยบางทีเราต้องดูสุขภาพเขาด้วยควบคู่กันนะครับเพราะบางทีเนี่ยบางสถานที่นะครับโรงแรมเขาจะมีทั้งสปา
อืม
มีทั้งหน่วยงานที่ดูแลทางด้านร่างกาย
อ่า
สุขภาพความเป็นอยู่ของเขาหรืออาหารการกินพวกนี้เนี่ยนะครับมันรวมทั้งหมดเลยอยู่ในที่เดียวกัน
อ่าฮะ อืม อืม อ๋องี้แสดงว่าอาจารย์มองว่า น้องๆที่มาเรียนสาขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการบริการสุขภาพเนี่ยจบไปมีงานทำแน่นอน
มีครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ของประเทศแล้วก็ทางภาครัฐเนี่ยก็พยายามที่จะส่งเสริม
อืม อืม
นะครับอย่าง tourism เนี่ยก็มีเรื่องของ medical tourism ก็เป็นงานหรือเป็นแนวโน้มที่ประเทศกำลังต้องการและอยู่ใน policy หรือแนวโน้มที่สังคมหรือประเทศต้องการแล้วผลิตออกมาเพิ่มเติม
อืม ครับ แล้วถือว่าประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นระดับต้นๆของโลกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับในด้านนี้เนาะนะครับผมอีกสาขาหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของแอนิเมชัน
ครับ ครับ
ครับเหมือนว่า บ้านเราเนาะครับเรื่องของกราฟิกหรือแอนิเมชันเนี่ยยังหลายคนยังมองว่าเอ๊ะจบไปจะมีงานทำไหม
ครับ
มีงานรองรับไหมอาจารย์มองตรงนี้ยังไงบ้างครับอืม
คือ ต้องบอกว่างานด้านนี้เปิดกว้างมาก
อืม
นะครับและปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นโลกต้องบอกเลยว่าเป็นโลกเสมือนจริงเพราะฉะนั้นสินค้าหรือการบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถดึงดูดนะครับในสิ่งที่ สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพที่แท้จริงนะครับบางทีเนี่ยข้อจำกัดของคนมีแต่ในเรื่องของแอนิเมชันเองหรือในเรื่องของการออกแบบกราฟิกมันมีข้อจำกัด
เนาะครับ
เพราะเราสามารถ ผลิตมาได้
ตามจินตนาการเลย <laughs> เออ
เราสามารถสร้างได้ตามจินตนาการเพราะฉะนั้นมันเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ครับ พี่แฮนอยู่กับนะครับท่านอาจารย์ดรนะครับทินุวัฒน์ชัยโคตรนะครับคณบดีนะครับคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยคริสเตียนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับผมก่อนอื่นเลยอยากจะทราบว่าคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพครับมีกี่สาขาอะไรบ้างครับอาจารย์
สวัสดีครับ ครับจริงๆเรามีอยู่ 4 สาขาด้วยกันนะครับ
อือฮึ
หลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรกายภาพบำบัดนะครับต้องบอกว่าเราเป็นหนึ่งในหลักสูตรกายภาพบำบัดของมอเอกชนไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะครับที่ได้รับการรับรองจากสภากายภาพบำบัด
อืม
นะครับเรารับเพียง 40 คนเท่านั้นนะครับต่อปีแล้วก็เรามีบัณฑิตมาแล้วกว่าประมาณเกือบ 20 รุ่นละ
โอ้โห
นะครับ หลักสูตรที่2นะครับก็คือหลักสูตรวิศวกรรมชีวการแพทย์
ครับผม อืม
นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าเป็นหลักสูตรที่มาแรงมากในยุคปัจจุบันนะครับ
อืม
มีเพียง1ใน2ของมหาวิทยาลัยไทยนะครับที่เปิดหลักสูตรนี้นะครับหลักสูตรที่3นะครับหลักสูตรเทคโนโลยีนวัตกรรมอาหารและโภชนาการนะครับซึ่งก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจเรียนมากหลักสูตรสุดท้ายที่เราเปิดก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
อืม ก็เรียกว่าครบศาสตร์ของทางด้านสุขภาพเลยใช่ไหมครับอาหารการกิน
ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> ออกกำลัง
จะ
ครบ
เรียกว่าตั้งแต่เกิดยันผู้สูงอายุ
<laughs> ผู้สูงอายุแล้วกันที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือเห็นสังเกตดูว่าคลินิกเกี่ยวกับกายภาพบำบัดเปิดมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแสดงว่ามีความต้องการสูง
ใช่ครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยประมาณช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของวงการสาธารณสุขทางการแพทย์ในประเทศไทยที่นักกายภาพบำบัดเนี่ยนะครับเราไปเปิด
อืม อืม
คลินิกกายภาพบำบัด
คลินิก อืม
นะครับซึ่งมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องบอกว่ามีอยู่ทุกที่ทุกมุมเมืองเลยก็ได้นะครับแล้วเด็กเราจบไปนะครับก็คือสามารถไปเปิดคลินิกได้เองถ้ามีความมั่นใจนะครับ
ใช่ อ่าฮะ ได้เลย อืม
ก็ไปเปิดได้เองเพราะว่าเราสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องการเป็นผู้ประกอบการ
อืม อืม อืม
ด้วยนะครับ
อ๋อ นั้นแสดงว่าสาขาวิชากายภาพบำบัดเนี่ยต้องมีใบประกอบวิชาชีพไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งเรียนที่นี่สอบได้เลยไหมครับหรือว่าต้องจบแล้วถึงจะสอบ
ก็คือต้องจบก่อนนะครับเราก็จะไปส่งให้นักศึกษาเข้าไปสอบใบประกอบวิชาชีพกับสภากายภาพบำบัดนะครับ
อืม อืม อีกสาขาหนึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นเทรนด์เลยก็คือวิศวกรรมชีวการแพทย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทำอะไรอาจารย์
ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าวิศวกร
อืม
นะครับด้านชีวการแพทย์เนี่ย มีอยู่ทุกโรงพยาบาล
อืม
นะครับมีตำแหน่งงานทั้งทางราชการและในเอกชนซึ่งเราไม่ใช่ ช่างเทคนิคแต่เป็นวิศวกรที่จะมีในส่วนในของบำรุงเครื่องมือ
อืม อืม
ใช่ไหมครับว่าในปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยนะครับมีการใช้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือหลักๆในการรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยที่ต้องการนักวิศวกรรมชีวการแพทย์ในการ maintenance เครื่องมือ
อืม อืม อืม
ในการที่จะดูแลเครื่องมือให้มีการทำงานที่เป็นปกติและทำงานได้เนี่ยมีความต้องการสูงมากใช่ครับ
อืม ครับอีกสองสาขาที่น้องๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมานานแล้วแหละนะครับแต่ก็ยังอาจจะยังสงสัยอยู่เอ๊ะเรียนอะไรกันแล้วก็ยังมีงานทำไหมสองสาขานี้
นวัตกรรมเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ
ยังมีอาหารอืมอืม
นะครับเรากำลังปรับปรุงหลักสูตรนะครับเพื่อจะเป็นในส่วนของการกำหนดอาหารนะครับซึ่งอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกที่เราจะดูแลเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะเพราะว่าจะเป็นวิชาชีพ
อ๋อ ครับ
นะครับต้องบอกว่าด้านโภชนาการด้านอาหารเนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์อยู่เสมอแหละนะครับโดยเฉพาะเหมือนเราอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเราอยู่ในโรงพยาบาลก็จะมีแผนกในการที่ดูแลเรื่องอาหาร
อืม อ่าฮะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเรายังเปิดกว้างให้กับ นักเรียนหรือนักศึกษาที่สนใจไม่อยากทำงานโรงพยาบาลก็เปิดโอกาสในส่วนของรู้กลุ่มงานโรงงาน
อืม อืม
กลุ่มงานของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่ามีผู้ผลิตหรือมีผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่อยากจะมีเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้านอาหารเสริมด้านอาหารสุขภาพอย่างเงี้ยมันเป็นเทรนด์มากปัจจุบัน
อ๋อ ครับ อืม อืมอืม
นะครับซึ่งเราก็เน้นการสอนในด้านนี้หลักสูตรสุดท้ายนะครับที่พูดถึงก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาการออกกำลังกายนะครับต้องบอกว่าสถานฟิตเนสปัจจุบันนะครับเป็นเทรนด์มากตอนนี้คนผมผอมๆอย่างอาจารย์นี่คงไม่ได้อะไร
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้คนบอกว่าต้องมีหุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่า
อ่าครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้ที่เราเนี่ยนะครับเพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยสุขภาพ
ครับ
นะครับสาขานี้ก็เป็นสาขาหนึ่งที่ตอบโจทย์
หากน้องๆที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ใช่ไหมครับทางช่องทาง
ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของคณะของหลักสูตรเองนะครับ
อืม อ่า
search เข้าไปได้เลยนะครับของมหาลัยคริสเตียน
นะครับ ได้เลย สงสัยอะไรก็คือสามารถทักมาได้เลยเนาะ
ใช่ครับจะมีอาจารย์เราใช้อาจารย์นะครับในการให้ตอบให้ข้อมูลจะได้ถูกต้องนะครับในการตอบนะครับ
ครับ อ่า นะครับ
อาจารย์อาจจะเรียกปลอมตัวว่าเป็นพี่
<laughs> ขอใช้โอกาสนี้หน่อย
ใช่ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่าน้องๆก็จะถามว่าพี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็พี่ก็สวมรอยเป็นพี่ไปเลยอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค ครับผมโอเคครับสุดท้ายครับอาจารย์จะถามว่ามีทุนไหมการศึกษาหรือว่าอะไรตรงนี้มีทุนไหมครับคณะ
ครับ โอเค ครับเรามีทุนนะครับเรามีทุน
อืม
อยู่หลายๆแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนส่งเสริมการศึกษาใหม่
อืม อืม
นะครับที่เป็นทุนที่นักศึกษาทุกคนมีโอกาสได้
อืม
นะครับหรือเป็นทุนในส่วนของสาขาเอง
ครับ
นะครับที่เรามีตัวทุนที่จะให้นะครับ
อื
ในตรงจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้รายละเอียดทุนเนี่ยนะครับอาจารย์อาจจะตอบได้ไม่หมดนะครับลองไปดูในเว็บไซต์ของมหาลัยได้
ม อืม ครับหรือว่าก็โทรมาคุยหรือว่าทักมาอีกทีก็ได้แต่
นะครับ ได้ครับใช่ครับ
ก็คือว่ามีแล้วกัน
ม
<laughs> เอีอ
หลายแบบด้วย
มีหลายแบบด้วยนะครับ
นะครับมีหลายแบบด้วยนะครับประมาณนั้น
อ่า ครับเพราะน้องๆบางคนอาจจะสนใจแต่ว่าเอ๊ะอาจจะติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็สามารถคุยกันก่อนได้
ใช่
เนาะอืม
คือโดยทั่วไปเนี่ยเด็กจะกลัวว่าเรียนเอกชนจะแพง
อืม จะแพงใช่ครับ
นะครับต้องบอกว่า
ตั้งธงไว้แล้ว <laughs> อืม
ใช่ใช่จริงๆไม่ได้แพงเลย
อืม
นะครับถ้า
ไม่ได้แพงเลยนะบอกเลยได้ไหมเนี่ยค่าเทอมอ่า
เช่นกายภาพบำบัดเอาอย่างนี้ดูเช่นกายภาพบำบัดเนี่ย
อ่า อ่าครับอืม
นะครับประมาณปีละ100,000
อืม
นะครับถั่วๆนะครับ
ครับ
อาจจะมากกว่าน้อยกว่านะครับถั่วๆประมาณ400,000
อ่าอ่า
4 ปี
อ่าฮะ
นะครับต้องบอกว่าน้อยสุดในบรรดาเอกชนในประเทศไทย
อืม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 
นะครับหรือหลักสูตรอื่นนะประมาณ300,000
อืม อืม 4 ปีนะ
หย่อน
ใช่ไหมฮะนี่นะคือทั้งหลักสูตรใช่ไหมฮะอืม
ใช่ประมาณนั้น นะครับ ใช่ครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าน้องๆสนใจนะครับที่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าอาจจะมีข้อจำกัดด้านการเงินนะครับถ้าเป็นผู้กู้กยศต้องบอกว่ากู้ให้ครบ
อืม อืม อืม
กู้ได้ครบถ้วนเลยนะครับ
อืม
ประมาณอย่างนั้นไม่ได้มีส่วนต่าง
ก็ได้ ครับผมก็
นะครับที่จะจ่าย
ถ้าสนใจจริงก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับทางช่องทางที่อาจารย์ได้บอกมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็มาถึงที่นี่แล้วก็อยากพูดคุยกับอาจารย์หน่อยเกี่ยวกับคณะพยาบาลศาสตร์ถือว่าเป็นอีกคณะยอดฮิตนะครับของเด็กทุกปีเลยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับนี้อยากให้อาจารย์เริ่มจากการอธิบายคร่าวๆก่อนเกี่ยวกับการเรียนคณะพยาบาลศาสตร์
ค่ะ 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 ก็คณะพยาบาลศาสตร์ของที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนนะคะ เราก็เปิดดำเนินการมานี่ก็จะครบ 40 ปีแล้วนะคะในปี
อืม
2567
ถือว่าเป็นคณะแรกเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ของที่เราเปิดที่นี่ตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนสีลม
ครับผม อืม
ในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต เราก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต
อืม
นะคะ ที่เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นภาษาไทยเป็นหลักนะคะ
ครับผม
แล้วก็หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนานาชาติ หรือว่า International Program เป็นหลักสูตรที่เราใช้ภาษาอังกฤษในการสอนทั้งหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนนะคะ เราจะมีทั้งในภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ เน้นให้มีทั้งความรู้และก็เรื่องของทักษะในการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและมีมาตรฐาน และหลังจากนั้นนักศึกษาก็จะต้องมีความพร้อมในการที่จะต้องไปสอบขึ้นใบทะเบียนประกอบวิชาชีพกับสภาการพยาบาลนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมมั่นใจได้ว่านะคะหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเราผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน แล้วก็มีความรู้ในการที่จะออกไปดูแลแล้วก็รับใช้สังคมค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่น้องๆนะครับให้ความสนใจและถามมาเยอะเกี่ยวกับการศึกษาในคณะพยาบาลเนี่ยก็คือเรื่องของง่ายๆเลยค่าเทอมต้องเตรียมเท่าไหร่มีทุนการศึกษาไหมอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับผม
ค่ะ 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 ก็จริงๆแล้วเนี่ยนักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กองทุนกู้ยืมนะคะ
อืม
ของกยศนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่จะครอบคลุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนที่เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีกองทุนของกรอที่จะช่วยนะคะสนับสนุนให้นะคะใช้จ่ายอีกเดือนละ
อือฮึ
3,000 บาทนะคะตรงนี้
อืมครับผม
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะทางมหาวิทยาลัยเองนะคะหรือทางคณะเองเนี่ยเราก็มีการที่จะ ประสานงานไปกับทางโรงพยาบาลนะคะที่เขาต้องการนะคะในเรื่องของ พยาบาลไปทำงาน
ครับ
ในโรงพยาบาลนะคะเขาก็จะมีประสานมาเพื่อที่จะให้ทุนนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นทุนในช่วงของประมาณปี
ครับ อืม
3 ถึงปี 4 นะคะที่เขาต้องการพยาบาลเมื่อจบไปแล้วแล้วก็ไปทำงานใช้ทุนนะคะตรงนี้ก็จะถือว่าจะเป็นโอกาสส่วนหนึ่ง
อืม อืมอืม อืม
ที่นักศึกษาเองเนี่ยนะคะก็จะได้รับ การสนับสนุนในเรื่องของทุนนะคะ อีกทุนหนึ่งที่เรามีอยู่ก็คือเรื่องของกองทุนการให้ไม่สิ้นสุดนะคะซึ่งจริงแล้วกองทุนนี้เนี่ยนะคะผู้ที่เริ่มต้นนะคะในการที่ให้กองทุนนี้เนี่ยนะคะประสงค์ที่จะให้
ครับผม
ทุนนี้เนี่ยเพื่อการส่งต่อให้กับรุ่นน้องนะคะก็คือเราจะช่วยนักศึกษานะคะในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในแต่ละเดือนนะคะเดือนละประมาณ 3,000 บาทนะคะแต่ว่าเมื่อนักศึกษาได้รับทุนนี้แล้วนะคะสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะเมื่อทำงานมีอาชีพมั่นคงก็ขอให้มอบทุนนี้กลับคืนมาให้กับน้องๆเพราะว่ามันจะทำให้กองทุนนั้นโตขึ้นนะคะแล้วก็โอกาสที่น้องๆก็จะได้รับทุนต่อเนื่องนะคะในแต่ละปีนะคะเพราะนั้นมันก็จะเป็นการส่งต่อความรักแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะก็เลยเป็นที่มาของกองทุนนี้ซึ่งเป็นเจตนารมณ์นะคะของผู้ก่อตั้งกองทุนแล้วก็เราคิดว่ามันก็จะเป็นการทำให้ รุ่นพี่เนี่ยสามารถที่จะส่งผ่านนะคะความรักนะคะให้กับรุ่นน้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในรายเดือนนะคะแต่ว่าในส่วนที่เป็นเรื่องของทุนการศึกษาในลักษณะที่เป็นทุนสนับสนุนตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นในโรงพยาบาลนะคะที่ประสงค์ที่ต้องการที่จะ รับพยาบาลเข้าไปปฏิบัติงานหลังสำเร็จการศึกษาแล้วเขาก็จะมีการมาให้ทุนนะคะ
เรียนพยาบาลอะไรเป็นสิ่งที่ยากที่สุด
น่าจะเป็นการตอบคำถามอาจารย์
การตอบคำถามอาจารย์โอเค
เหมือนเรื่องเทคนิคต่างๆค่ะเหมือนเราเรียนกับอาจารย์อีกคนนึงแต่ฝึกกับอีกคนนึงเทคนิคเขาไม่เหมือนกัน
การทำงานจริงบนหอผู้ป่วยค่ะตอนเราทำกับหุ่นแต่พอไปทำจริงเราต้องทำกับผู้ป่วยมันทำกับหุ่นเรายังผิดได้แต่ทำกับคนป่วยจริงเราผิดไม่ได้แล้ว
ต้องรับแรงกดดันให้ได้ ใช่ค่ะ
เรียนพยาบาลดียังไง
ก็การงานนะคะแบบ มีงานรองรับเราค่ะไม่ตกงานแน่นอนค่ะ
จบมามีงานทำค่ะแล้วก็ได้ตังค์เยอะด้วยค่ะ
โอ้เฉียบนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
อันนี้นะคะน้องศึกษาคะจะเป็นการฝึก การทรงตัวด้วย balance board นะคะเพื่อฝึกการทรงตัวให้กับคนไข้ของเรา
โอ้โห เมื่อกี้พี่ขอโทษพี่ว่าใครนะ
เข้าใจบรรยากาศเลยใช่ไหมคะ
ไม่ง่ายต้องฝึกอยู่นะ ครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนครับทั้ง4สาขาว่าจุดแข็งครับแต่ละสาขานั้นมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวพี่แอนสามารถบอกกันเลยว่าแต่ละสาขานั้นตอบโจทย์งานในปัจจุบันจริงๆแล้วก็จบไปนั้นพร้อมในการทำงานจริงๆวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับผม
ครับครับผมขอบคุณครับ